ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันหก สมัยที่ซลาตัน ibrahimovic ยังค้าแข้งกับยูเวนตุส เขาโดนมาโก มาเตรัซซี่เสียบหนักจนได้รับบาดเจ็บและโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามดาวยิงทีมชาติสวีเดนเก็บความแค้นเอาไว้ในใจจนกระทั่งถึงวันเอาคืน ด้วยการทั้งยันแบบเปิดปุ่มและศอกใส่ ซึ่งมันต้องใช้เวลานานกว่า สี่ ปีกว่าจะได้ล้างแค้น ibrahimovic เล่าว่าผมอยู่กับยูเว่ซึ่งเราเจอกับอินเตอร์ มาเตรัซซี่เข้าปะทะราวกับเป็นมือสังหารและทำให้ผมเจ็บ มีหลายวิธีที่จะโชว์ความแข็งแกร่งในสนาม หนึ่งในนั้นคือการไปเล่นงานคู่ต่อสู้ เปาโลมาดินี่เป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่ง แต่เขามีวิธีที่แตกต่างออกไป หลังจังหวะฟาวล์นั้นผมต้องออกจากสนามสักพัก และคาเปโลบอกว่าจะเปลี่ยนผมออก แต่ผมบอกว่าไม่ ผมจะเล่นต่อ ผมอยากกลับไปเอาคืน ถ้ามีใครสักคนมาทำแบบนี้กับผม ผมไม่มีทางลืม แต่หลังจากผ่านไป สอง นาที ผมเจ็บเกินกว่าจะเล่นต่อไหว จากนั้นผมก็ย้ายไปอินเตอร์ ต่อด้วยบาร์เซโลนา และจากนั้นก็เอซีมิลาน ในเกมแรกของศึกมิลานดาร์บี้ฤดูกาล สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด ทุกคนล้วนอยู่ตรงข้ามกับผม นั่นทำให้ผมมีแรงจูงใจมากขึ้น ผมเรียกจุดโทษได้ ใครทำฟาวล์เหรอ มาเตรัซซี่ไง มิลานนำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังมีจังหวะที่เขาวิ่งเข้ามาหาผม และผมก็จัดการใส่เทควันโด นั่นทำให้เขาต้องถูกส่งไปโรงพยาบาล สแตนโควิชถามผมว่าทำไมนายถึงทำแบบนั้น ซึ่งผมก็ตอบไปว่าฉันรอเวลานี้มา สี่ ปีแล้ว นั่นคือเหตุผล ใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้แบบนั้นแหละ